สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line CookieRun นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันเสาร์เลยนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ผมเล่นตัว อะไรนะมิสเตอร์นกหวีดไปใช่ปะนะครับ แล้วผมให้เพื่อนๆโหวตกันเข้ามานะครับว่า สัปดาห์นี้ จะให้ผมเล่นตัวไหน ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีแต่คนขอลูกแก้วจิ้งจอกกันมา ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันไม่เกี่ยวกับการเก็บเหรียญเลยครับ ผมก็ไม่ได้พิมพ์ตอบน้องเข้าไปนะ ผมก็เลย ไม่จัดให้แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันไม่เกี่ยวกับการเก็บเหรียญเลยนะครับ ผมก็เลยมาเลือกสัตว์เลี้ยงที่ผมเลือกเอาเองแล้วกันนะครับ ผมว่านับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ ต่อไปถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ผมเล่นครบ3 episode แล้วเนี่ย ก็คือ2 1 แล้วก็5เนี่ย ผมจะไม่ต้องให้เพื่อนๆขอแล้ว เพราะว่าบางทีเพื่อนๆไม่รู้กันไงว่า บางคนเนี่ยไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมัน เกี่ยวกับการเก็บเหรียญไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเลือกเอาเองก็ได้เนาะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนๆนะ ผมแค่อยากจะบอกเพื่อนๆไงนะครับ ก็เข้าใจตรงกันเนาะ นับตั้งแต่สัปดาห์นี้เพื่อนๆไม่ต้องขอกันเข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเลือกเอาเอง เพราะว่าผมดูเป็นไงว่าไอสัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ยมันเกี่ยวกับการเก็บเหรียญนะครับ ก็ตามนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยสำหรับ เราจะมาเปิดประเดิมสัปดาห์แรกนะครับ วิ่งใน episode 2วันนี้เราจะมาเล่นตัว มิสเตอร์ฟาโซลาทีนะครับ ใช่ปะ ผมอ่านชื่อถูกปะ ใช่นะครับ ความสามารถก็คือ มันจะผลิตเหรียญยักษ์วิ่งความเร็วแสงนะครับ cooldown อยู่ที่15วิก็ถือว่าแป๊บเดียวนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยเนาะไม่เสียเวลานะครับ มาดูว่าจะวิ่งได้กี่เหรียญนะครับ ไป เดี๋ยวขอตัวดูสมบัติก่อนเนาะ อ่ะ เริ่มกันเลย อ่ะ กด fast start ไปเลยครับ ซึ่งข้อเสียของการใช้มิสเตอร์ฟาซอลาทีเนี่ย ถ้ามันเสกตอนที่กำลังลอดห่วงเนี่ย บางทีเราจะลอดไม่ครบทุกห่วงนะครับ แต่ถ้ามันเสกตอนที่มันยังไม่แปลงร่างเป็นลิงอ่ะมันก็โชคดีไปหน่อยไง นะครับ เนี่ยอย่างตอนที่กำลังลอดห่วงเนี่ย ถ้ามันเสกมาพอดีเนี่ย บางทีแบบ เพราะว่าตอนวิ่งความเร็วแสงอ่ะ บางทีมันจะลอดไม่ครบทุกห่วงไงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมาเสกอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะรอดไม่ครบทุกห่วง เพราะว่าผมถ้าเกิดคนที่กะจังหวะเป็นเนี่ย คือมันได้ครบทุกห่วงแน่นอนแต่เนื่องจาก ผมกะจังหวะไม่ค่อยโดนไงนะครับ เนี่ยเห็นไหม คืนโบนัสไทม์ครับ ก็ยังไงก็ต้องเล่นไปเนาะเพราะว่าผมเลือกมาแล้วอะว่าจะเล่น มิสฟาซอลาทีอะนะครับ ผมก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ต้องรอให้ครบ3สัปดาห์ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไปใช้ตัวอื่นได้ โอ้เมื่อกี้พลาดไปหลายเหรียญวะเมื่อกี้กระโดดสูงไปหน่อย ตอนนี้เพิ่งได้แค่ 17,000 เองนะ ปกติผมมาถึงด่านนี้จะได้ประมาณ 20,000 อัพแล้ว เพราะว่ามันพลาดหลายห่วงไปไง ชีสเค้กมาครับ เนี่ยแหละครับข้อเสียของการใช้มิฟาซอลาทีอะ เวลามันเป็นความเร็วแสงที่ไรผมมักจะกะจังหวะลงห่วงไม่ค่อยได้อะ พลาดไปหลายห่วงเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันวิ่งเร็วจัดไงก็เลยแบบมันกด บางทีมันกะจังหวะไม่มันลอดห่วงไม่ได้ไง อ่ะตอนนี้ 32,000 กว่าแล้วก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ถ้าผมพลาดห่วงแบบน้อยที่สุดอ่ะ อย่างน้อยขั้นต่ำก็ผมน่าจะได้เยอะกว่านี้ไงนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าได้ขึ้นโบนัสหมีแน่ ได้ขึ้นนะครับ ขาด2นะครับคุกกี้ช็อกโกครีมเนย ตอนนี้เหรียญอยู่ที่ 47,000 แล้ว เข้าด่านสุดท้ายแล้ว เอา เวรกรรมตกหลุมอีก อ่ะขอไม่ใช้เพชรแล้วกัน อ่ะตกก็ตกไป อ่ะมาดูดิได้กี่เหรียญ ได้ 146,000 เหรียญนะครับก็โอเคอยู่เนาะนะครับก็ พลาดไปหลายห่วงถ้าพลาดน้อยสุดนะผมว่าน่าจะได้ประมาณ 150,000 ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะไปวิ่งใน episode 1กันนะครับก็รอติดตามว่าผมจะได้กี่เหรียญนะครับก็ไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ คลิปใน channel ผมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็บวกกด Subscribe ด้วยเนาะแค่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับอ่ะไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ